ลุงแขวนผ้าอะไรเนี่ย
ฮะ
แขวนผ้าอะไรอะ
แฟะพระ นี่ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณีอัมพวาหลวงพ่ออิฐรุ่นแรก 45 2545แต่เพิ่งมาได้ปีที่แล้ว สมัยก่อนนะผมมาเล่นตลกอยู่อัมพวานะ ป่าขี้เดินไปเดินมาผ่านวัดไม่พระนั่งเตรียมอยู่ที่อัมพวาไม่ได้จะองค์เพิ่งมาได้มา2 วันเนี่ยอธิษฐาน สวยสวย หลวงพ่ออิฐพระจุฬามณีนะ แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย6 6มั้ง6 5 6 6เนี่ยท่านก็มาสร้างไว้ให้วัดบางจากเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณรุ่นปลดหนี้นี่มีแต่ในวัดจะมีอยู่นะท่านท้าวเวสสุวรรณวัดบางจากปากเกร็ดเนี่ยท่านมาสร้างไว้ให้หลวงพ่ออิฐพระจุฬามณีเบิกเนตรสมเด็จพระเจ้าคุณธงชัยนะครับนะสมเด็จพระเจ้าคุณธงชัย จุดเทียนชัยนี่สุดยอด องค์นี้เดี๋ยว อันนี้พระคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำโอ้โหกว่าจะหาได้หายากมากกว่าจะได้ หักคอเพื่อนมาป่านนี้ไม่รู้รักษาคอหายยังคอหักน้องดาโชคดี เอาองค์นี้องค์หนึ่ง อันนี้เพื่อโปรโมทวัดบางจากโดยเฉพาะเลยเนี่ยเสาห้ามหาเศรษฐี เสาห้ามหาเศรษฐีข้างหลังจะเป็นดวงคำดวงหน้าเลื่อนหลวงปู่ทวด นะรุ่นเสาห้าปลุกเสกเมื่อวันที่13 เมษายนที่ผ่านมานี้มาเอาซะยังพอจะมีอยู่แคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องรถเรื่องลา ด้านหลังก็หนุนดวง เดี๋ยวมีอะไรกันเฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้ เดี๋ยวอันนี้ก่อนนี่ พันท้าวเวสสุวรรณ วัดไผ่ล้อม วัดไผ่ล้อมนี่ ด้านหน้าพันท้าวเวสสุวรรณ ด้านหลังจะเป็นพระนาคปก หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม ไปทันท่านไม่กี่วันท่านก็เสียนะไม่กี่วันแล้วก็น่าจะไม่เกินเดือนเนาะ เช่ามาสวยมากนะครับองค์นี้ทิ้งไม่ได้นาคปกอันนี้ก็ท่านท้าวเวสสุวรรณสาธุคุ้มครองคุ้มครอง นี่ องค์นี้ปาฏิหาริย์ แม่ชีบุญเรือน
ปัจจัยหยอดตู้บน
แม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมหรือว่าคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเนี่ยพระพุทธเจ้าน้อยมาเองมาเอง นะมาเองเลยบอกตรงๆแล้วก็ไปเลี่ยมมาเป็นกล่อง นะจะใหม่หรือเก่าก็ไม่ทราบนี่
เดี๋ยวหยอดตู้บนเลยนะคะ
แม่บุญเรือนโตบุญเรือนจะอนุโมทนาสาธุจ้ะ
ปัจจัยหยอดตู้บนเลยค่ะ
สาธุ
ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ
ขายของไป โอ้โหมึงขายของเลยเต้โอ้ยจริงเลยเนี่ย มึงนี่จริงๆนะ
กำลังจดอยู่
มึงจะจอดอะไรนักหนาขีดชื่อแล้วน่ะโอ้โห นะฮะพระพุทธเจ้าน้อยอีก2 วันวัดบางจากจะสร้างจะอนุโมทนาสาธุเป็นการเล่นกันนะโอ้ยเล่นโอ้ยฝันเอ๋ยฝันมา สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุโอเคโอเคดักแด้เชิญยิ้มวัดบางจากปากเกร็ดวันที่19 20มานะครับภาษามาทำบุญกันจ้ะอนุโมทนามาทำบุญหรือเปล่า
มาครับมาครับ
มา
โอเค โอเค